โอเคก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ก็จะมาหาของฟรีกันนะครับ แล้วก็เข้ามาทางนี้นะครับ แล้วก็ไปทางไหนต่อว่าลืม เข้ามาโรงเรียนแล้วก็เข้าห้องที่เขียนว่า library ครับ อันนี้ หรืออีกอย่างว่าห้องสมุดใช่ไหมผมปรับเป็นภาษาอังกฤษอะ แล้วก็เข้าไปในห้องภารโรง หรือห้องเก็บของนั่นแหละ กูก็ไม่รู้เปิดกุญแจเอา เอากุญแจหาย เอากุญแจหาย เดี๋ยวเดี๋ยว เอากุญแจมาแป๊บ หายอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกับมัน เอ่ม รอโอเคมาแล้ว แจมาแล้ว นี่แล้วก็ไปห้องพะโลงไม่ก็ห้องเก็บของนะครับ แล้วจากนั้นก็ลงมาทางนี้ครับ นี่จะเห็นเอออันนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปเลย เข้าไปเลยนะ เราก็จะวับมา แล้วก็จะเห็นออบบี้นะครับ แล้วก็เล่นไปเลยครับ เล่นจนกว่าชนะถึงตรงไหนไม่รู้อะ เออ speed up ไปเลยกว่าจนกว่าจะถึง เอ้ยเอ้ยมันต้องระวังด้วยนะเนี่ย นี่ครับก็จะได้มาแล้วนะครับ อันอันแรกก็เป็นเสื้อนะครับ ผมชอบเสื้อที่สุด นี่เสื้อ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน ไอเทมเสริมข้างหลังอะ โอเค ต่อไปก็ไอเทมเสริมนะครับ ไอเทมเสริมที่เป็น นี่สร้อย แล้วก็สุดท้ายนะครับกางเกง กางเกงนี่ลายไฟโคตรเท่ ลายไฟ โอเคก็จบไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย